EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะลาลาลอยนะคะก็เป็นอีกเพลงหนึ่งของ The Toys นะคะซึ่ง The Toys นี่ก็จะเป็นหนึ่งใน 12 ศิลปินที่เราจะเจอกันกับเขาวันที่ 14 มิถุนายน Yellow Face นะคะใครยังไม่มีบัตรหาบัตรของคุณไปแล้ววางแผนการใช้ชีวิตวันนั้น สบายๆ สนุกอยู่ในห้างนะพี่กวงนะ
ใช่ครับ
เดินเที่ยวเล่นอยู่ในห้างแล้วก็ดูคอนเสิร์ตไปแต่ก่อนอื่นต้องซื้อบัตรก่อนนะคะการจะดูคอนเสิร์ตนะคะไม่ใช่ว่าอยู่ๆเดินเข้าไปเฉยๆมันไม่ได้ฟรีแต่ถ้าอยากไปดูอะไรที่ฟรีวันนี้ไปที่พัทยาได้ค่ะถูกไหมฮะ
จ้ะ ถูกครับ
อันนั้นคือฟรีเลยทีเดียวแล้วถ้าคุณสแกน QR code คุณก็มีสิทธิ์ลุ้นของกระจุกกระจิกกระจุกกระจิก
ลุ้นของรางวัลด้วยใช่
แต่ก่อนอื่นคุณผู้ฟังโทรมาที่ 026658373 ก่อนก็ได้แต่ถ้ารู้สึกว่าพี่อยากคุยแต่ไม่อยากโทรเปลืองตังค์ส่งมาผ่านแอปพลิเคชันก็ได้ค่ะแค่บอกว่าแจมโทรกลับแล้วคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ ไม่ต้องเอาวันนี้วันเดียวหรอกคุณผู้ฟังบางทีเพิ่งตื่นมาชีวิตมันจะดีไม่ดีอะไรล่ะ ช่วง week ที่ผ่านมาหรือเดือนที่ผ่านมาต่อให้ quarter หนึ่งก็ได้
อืม
คุณคิดว่าชีวิตคุณเป็นยังไง fail
อืม
หรือมันดี
อืม
หรือมันจะดีไปอีกอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าหรือถ้ามันแบบเอ๊ะเรื่องมันเป็นประมาณเนี้ยแต่เราเชื่อว่า
มันจะดี
มันจะดีนะเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนแปลงได้เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นแต่มันต้องใช้เวลานี่อ้อมเห็นคุณผู้ฟังส่งมาเนี่ย มาคืนนี้แนะนำสถานที่ไหว้ราหูมีหน่อยไหมครับ อ้อมจำชื่อนี้ได้อ้อมก็จะรู้ว่าอ้อมจำเรื่องของเขาได้ด้วยประมาณหนึ่งว่าแบบ ช่วงที่ผ่านมาก็มีชีวิตที่แบบ มันไม่ได้เป็นอย่างที่ใจเรา ต้องการหรอก และพอถึงจุดหนึ่งเขาก็อยู่ใน process ที่เขาจะจัดการกับมันได้เราก็ได้แต่เป็นกำลังใจแบบพี่กวง
ใช่ครับ
บางทีการแก้ไขของคนแต่ละคนการเผชิญปัญหาของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันเราเข้มแข็งในวันที่เรา ยังไม่เจอ ไม่ได้แปลวันที่เราเจอเราจะเข้มแข็งได้เท่ากับวันนี้นะ ในขณะเดียวกันบางคนที่ดูเหมือนอาจจะดูรับอะไรได้ยากอะแต่ถึงเวลาจริงๆก็อาจจะเป็นคนผ่านทุกอย่างได้ดีป่ะ
อืม
มีสติที่ดีนะคะเรื่องทุกเรื่องค่ะไม่มีอะไรแน่นอนค่ะคุณผู้ฟังถ้าเราอยากจะแชร์เรื่องเหล่านี้เพราะเราเชื่อว่ามันดีมันต้องดีแน่เนี่ยคุณผู้ฟังก็กดโทรศัพท์มาก็แล้วกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะส่วนที่คุณผู้ฟังถามว่ามีสถานที่ไหว้ราหูไหมครับ อันนี้ถามนะคะ คุณผู้ฟังวันนี้เราต้องไหว้ราหูเหรอ
วันนี้ราหูย้าย
อะ
วันนี้เป็นวันราหูย้ายใช่ครับ
จริงเหรอ อะ ถ้าเราเชื่อว่ามันต้องดีเราต้องไปไหว้ไง
ใช่
เฮ้ยที่ไหนอะเขาก็จะมีหลายที่ป่ะบางคนก็ไปวัดเขาเรียกว่าท่าไม้เหรอ
ใช่ หรือไหว้ที่บ้านก็ได้แต่ว่าต้องเตรียมของนิดหนึ่ง
ของดำป่ะ
ของไหว้อืมใช่
วันคือถ้าไหว้ราหูต้องเตรียมของดำป่ะ
ของดำใช่ครับ
ของดำกี่อย่างคะ
อืม
โอ้วันนี้คุมโปง
โอ้กี่อย่างวะนะ
เดี๋ยวเข้าคุมโปงเลยแล้วกัน
อังคารคลุมโปง
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มปิ้งย่างสุกี้ชาบู พันท้าย อร่อยครบ จบในขวดเดียว และไอเฮิร์บยาอมสมุนไพรบรรเทาอาการไอ ขับเสมหะ
อ่ะนับกันใหญ่เลย8หรือ12พี่กวง ของไหว้เท่าไหร่
8 นะถ้าจำไม่ผิดอะปกติเคยไหว้8อะ
ปกติก็ไหว้8เหรอ
เคยไหว้ครั้งหนึ่งอะ8 อืม
ก็ของดำนะคะ
อืม
ของดำใช่ไหมที่เขาไหว้กันอ่ะก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องของชุดความเชื่อความสบายใจก็เหมือนกันคุณฟังคุมโปงอ่ะบางคนก็บอกว่า
ใช่ครับใช่ครับ อือฮึ
จะไปเจอตรงไหนละผีเนี่ย
อือฮึ
มันจะมีอะไรอ่ะใช่ป่ะแต่บางคนเขาก็เจอนะแล้วบางคนเขาก็คิดว่าเขาสื่อสารได้ด้วยเพราะฉะนั้นนะคะเรื่องแบบนี้ถ้าคุณชอบที่จะฟังเชิญมาฟังกันสดๆ
อือฮึ
แต่ถ้าคุณชอบที่จะฟังย้อนหลังเพราะวันจริงไม่สะดวกวันไหนก็ได้เลือกเอาเลยตามสบายเราจะออกอากาศกันทุกวันเราจัดกันทุกวันอังคาร 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มกับตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์น้ำจิ้มปิ้งย่างสุกี้ชาบูพันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้นถ้าไอต้องไอเฮิร์บยาอมสมุนไพรบรรเทาไอขับเสมหะช่วยชุ่มคอไอเมื่อไหร่ต้องไอเฮิร์บค่ะ
อังคารคลุมโปง X.